สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show Today Show ของผมในวันนี้มาดูละครกันดีกว่า ละครเรื่องนี้ฮะตัวแม่เล่นเลยครับ ละครเรื่องนี้ชื่อแม่เลี้ยงเอง แม่จะเลี้ยงเอง
ไม่ใช่
แม่เลี้ยงเฉยๆแม่
แม่เลี้ยง
ไม่ต้องลูกไม่ต้องแม่เลี้ยง
เลี้ยงแม่เลี้ยง
แม่
เอง
อ๋อ
เลี้ยงเฉย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้คือแม่เลี้ยงเลย
ๆแม่เลี้ยง
อ๋อเหรออ๋อนึกว่ามือนี้
ฉะกันเลยระหว่างแม่กับลูกเลี้ยง
นึกว่า อ๋อเหรอนึกว่ามือนี้แม่เป็นเจ้าภาพ
แม่เลี้ยงเองไม่ใช่เขาไม่ได้ชวนไปกินข้าวครับ
ไม่ใช่ฉะกัน แม่เลี้ยงเรื่องนี้แม่เลี้ยงดี
อ๋อ อ๋อ
แม่เลี้ยงเรื่องนี้คือแอนซีเรียมเล่นแอนซีเรียมนี่จริงๆแล้วเนี่ยฝีมือไม่ต้องถาม
ครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้มาเล่นเป็นตัวที่เป็นแม่เลี้ยงแบบแม่เลี้ยงดีๆ
อ๋อ
ละครซึ่งเข้ากับยุคสมัยจริงๆว่าความรู้สึกของความเข้าใจผิดหรือการที่เรารู้สึกอะไรไปสักอย่างหนึ่งคือตัวลูกเลี้ยงนะ
ครับ
ฮะ
นึกว่าเขาจะมาขโมยทรัพย์สมบัตินึกว่าเขาจะมาแย่งชิงสมบัติก็เลยไม่ดีเข้ามาตลอด
อื ม
ครับ
แต่แม่เนี่ยโอ้โหอดทนอดทนมากๆอดทนสุดๆแล้วก็มีลูกซึ่งเป็นลูกติดมาคือลีน่า
ครับ อ๋อ
โอ้โหลีน่านี่คุณยังไม่เคยเห็นเด็กใหม่ช่อง3เดี๋ยวใครเห็นแล้วก็จะต้องรักและชื่นชอบเพราะว่าขนาดแอนซีเรียมออกปากเองเลยว่าเด็กคนนี้มีอนาคต
อ๋อ
ว้าว
ผมถามว่าทำไมแอนมองงั้นอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ก็แม่จะเลี้ยงเองเขาไม่ต้องเขาบอกไม่ใช่
มันไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
คือแม่เลี้ยงเป็นละคร้ชื่อแม่เลี้ยงแล้วก็จะมีลูกเลี้ยง
โอ
เออ
แล้วจะมีลูกติด
ใช่
ลูกเลี้ยงนี่คือหมายความว่าไงรู้ไหม
ยังไง
ลูกเลี้ยง
ก็คือแม่ไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวลูกเลี้ยงเอง้
โอ ยไม่ใช่แล้วมากันใหญ่เลย
ไปกันใหญ่แล้ววันนี้มาเลยคุณแอนมา
ไม่ใช่
ครับ
คุณอุ้มอิสยาและคุณลีน่า
ครับ
ครับ
ลีน่านี่ชื่อจริงชื่อละ
ลาลีนา
ลินา ลองดูเถอะแอนเล่นแบบนี้และแอนออกปากเองด้วยบอกเด็กคนนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่เวลาที่เด็กพูดถึงแอนคนละเรื่องเลย
ครับ
บอกว่าอยู่ในกองตอนพักกองนะป่วนที่สุด
<laughs> จริงเหรอ อ๋อหมายถึงลีน่าป่วน
โอ้โหเฮฮาดาดาละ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 ไม่ใช่ฮะแอนป่วนฮะ
ลี คุณแอนเหรอ โอ้โห
ลีน่าต้องบอกไปหลบเพราะว่าเขาต้องเล่นเครียดเนี่ย
ครับ
ครับ
ถ้าเจอกับคุณแอนแล้วไม่ได้เพราะคุณแอนใจ ตลอดเลย อย่าพลาดนะครับแม่เลี้ยงอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ครับ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง ทอล์กโชว์ของผมวันนี้จะคุยกับท่านผู้ชม เรื่องแม่เลี้ยงเป็นละครของช่อง3ซึ่งออกอากาศไปแล้วนะครับกระแสตอบรับก็ดีทีเดียวนะครับและที่สำคัญที่สุดวันนี้ผมโชคดีมากได้3ตัวนำมาร่วมรายการขอเชิญท่านพบกับทั้ง3ท่านเลยครับแม่เลี้ยงและลูกเลี้ยงทั้งสองนะครับคุณแอนซีเรียมคุณอุ้มอิสยาและคุณลีน่าและลีนาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับขอ
สวัสดีค่
ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บคุณมากครับแอนครับขอบคุณมากดีใจนะ ขอบคุณจริงๆเชิญนั่งครับ
ไม่ได้เจอพี่ต่อยนานมาก
ครับดีใจมาก
ยังหล่อเหมือนเดิมเลยอะค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับคุณ ลูกสาวเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกสาวจริงๆเหรอคะ
ลูกสาวจริงๆก่อนนะขอลูกเลี้ยงรอเดี๋ยวนะฮะลูกเลี้ยงรอเดี๋ยวลูกสาวเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ลูกสาวก็ทำงาน
เรนนี่ทำงานอยู่เขามีความสุขไหมครับ
อยู่เชียงใหม่ค่ะ ค่ะโตกว่าลูกเลี้ยงทั้งสองคนตรงนี้เลยนะคะ
โตกว่าโตกว่า
โต
โตกว่าเขามีความสุขไหมครับ
มีความสุขค่ะมีความสุขได้งานทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามีเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นได้ใช้ชีวิตเขาคิดยังไงเขาอยากทำอะไรเราก็เปิดโอกาสให้เขาได้ลองทำเพราะเราก็ถูกเลี้ยงมาแบบนั้น
เหรอครับ ครับเขาดูละครแม่บ้างไหมครับ
ดูค่ะเรื่องนี้เขาดูค่ะ
แล้วเขาว่าไงครับ
เขาจ้องจับผิดเลยค่ะเพราะว่า
นนนี่อ๋อเหรอ
ตอนแรกเขาบอกว่าแม่เล่นเป็นตัวร้ายใช่ไหม
เออเออเออ
<laughs> ไม่ใช่ลูกเดี๋ยว <laughs> ตอน
เออ เรื่องนี้ไม่ร้าย
เรื่องนี้ไม่ร้ายเรื่องนี้แม่เป็นคนที่มีสติมากที่สุดในเรื่องแล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ผมดูจากภาพแล้วมันเป็นคนที่แบบพูดตรงๆนั้นไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วมาเจอเรื่องราวอย่างนี้กับชีวิตจริงมันต้องสู้จริงอ่ะแล้วมันต้องสู้แบบไม่ใช่
ลอง ฮึบฮึบ
มันต้องสู้แบบ
<laughs>
ต้องอยู่ในใจจริงอ่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมมาฟังก่อนสำหรับท่านที่ดูแล้วจะรู้แล้วแต่ใครที่ยังไม่ดูเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับแอนเล่นเป็นใครคะในเรื่อง
เล่นเป็นพลอยแสงค่ะเล่นเป็น
เป็น
แม่
แม่เลี้ยง
เป็นแม่เลี้ยงค่ะ
เป็นแม่เลี้ยงพลอยแสงที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
สองคนนี้เป็นลูกที่แตกต่างกันไหม
แตกต่างค่ะเพราะว่าคนนี้เป็น
อุ้ม
คนนี้ก่อนละกัน
เอาโอเค
น้องลีน่าเป็น
ลีน่า
สาวเป็น ลูกติดของสามี
ลูกเนี่ยลูกเลี้ยงจริงๆลูกเลี้ยงจริงๆเพราะลูกติดสามี
ใช่ ค่ะ
สามีใหม่ของเรา
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะ
แต่คนนี้คือเราแบบเราเอ็นดูเขาเราก็เอาเขามาเลี้ยงกะว่าจะให้เขาเป็นเพื่อนกัน <laughs> กะไว้อย่างนั้นคือแพลนว่าคนเดียวคนอาจจะยากไปเราก็เลยมีสองคน
กะไว้อย่างนั้น มันเหมือนชีวิตจริงๆเลยนะ
หนูก็ว่าเนาะ
ชีวิตจริงๆคือนึกออกไหมคะเขามีลูกเลี้ยงติดมาคนหนึ่งว่าเอ้ยเลี้ยงคนเดียวไม่รู้ลำบากปะเอาอีกคนหนึ่งมาแล้วมาเป็นเพื่อนหนูการที่เราถูกขอมาเลี้ยงแบบนี้มาเป็นเพื่อนของคนอีกคนหนึ่งเนี่ยถามจริง มันแย่ไหมกับจิตใจ
ก็ในตอนแรกอะเราไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายคือเราอะเข้ามาแบบเจียมตัวอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
ว่าเออเราเป็นแบบเด็กที่เก็บมาเลี้ยงนะแล้วเขาอะเป็นลูกที่ติดมาก่อนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็เข้ามาด้วยความปรารถนาดีว่าเออเราจะมาแบบผูกมิตรกับเขาเป็นเพื่อนกับเขาแต่ว่าพอเข้ามาแล้วเขาก็ไม่ยอมรับเรา
อ่า ครับ เขาไม่เอาเลยใช่ไหม
เขาไม่เอาเลยค่ะ
ลีน่าทำไมไม่เอาเขาเลยอ่ะ
เราห่วงสมบัติไงคะอาต่อย
อ๋อห่วงสมบัติ
เรากลัวว่าถ้าสมมติมีคนเข้ามาเนี่ยเราจะต้องแบ่งสมบัติให้เขา
โอ้ยใจเลือดรักสมบัติ อ๋อใครเป็นคนสอนเราอย่างนั้นน่ะ
แม่แท้ๆของเราค่ะ
อ๋อในเรื่องแม่แท้ๆไม่ได้ตาย
ใช่ ค่ะรับบทโดยพี่แอนวาสนา
พี่แอนวาสนา
โอ้โหแสบเลย
ใช
สอ่นมาเลยว่าคอยดูเถอะวันหนึ่งอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่
ใช่ค่ะ
มันจะมาแย่งสมบัตินั่นคนที่หนึ่งเลยนะไอ้นี่ก็จะแย่งสมบัติอีกสองคนแย่งสมบัติแต่อยู่ในบ้านเดียวกับเรา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ความรู้สึกของเด็กที่โตมาด้วยวัยเท่าไหร่ครับตอนนั้นเขาสัก
เขาก็ประมาณ 12 12 ก็คือ
12 ใช่
12 แย่
เติบโตมาด้วยความหวาดระแวง
แย่
ตลอดโดยที่มีแม่แท้ๆคอยเสี้ยมอยู่ตลอดเวลาว่านี่เป็น stepmother แล้วนะแล้วก็ยังแบบเอา
อืม
มีตัวเองคนเดียวไม่พอยังเอาลูกมาเลี้ยงอีกอะไรอย่างเงี้ยเอาลูกใหม่มาเลี้ยงอีกอย่างเงี้ยค่ะ
มาแย่งอีก
มาแย่งอีก
โอ้โหหนูแย่เลยรับบทแบบชนิด
ใช่ค่ะ
เล่นยากไหมลีน่า
เล่นยากมากค่ะต่อยตอนที่หนูอ่านบทแรกๆหนูเครียดมากว่าแบบเพราะว่าหนูต้องเข้าซีนกับพี่แอนบ่อยมากแล้ว
คำว่าเข้าซิงกับพี่แอนเคยเล่นกับเขามาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
เป็นไง
ครั้งแรก
เคี่ยวไหม
ไม่เคี่ยวใจดีมาก
เหรอ
พี่แอนเหมือนเด็กน้อย
ใส่ร้ายหนูนะเริ่มมาใส่ร้ายเหรอ
ไม่ใช่ใส่ร้ายคำว่า หนูเขาเข้าใจผิดคำว่าเคี่ยวหมายความว่าเขามืออาชีพไหมเขาเข้าใจ
อ๋อมืออาชีพมาก
อีกแบบหนึ่งมืออาชีพไหมล่ะ
มืออาชีพมากๆเก่งมากๆค่ะ
สุดยอดไหมล่ะ อยู่นอกจอเป็นไงที่แจ๊ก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 สนุกสนานพอ5 4 3 2
ใช่ค่ะ ดาว อย่างนี้เลย
วิญญาณไหนไม่รู้มาเข้าสิง
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ไม่
ต่อพี่ต่อยมันจะเรียกตามพี่ต่อยคิดดูถ้าเกิดว่าเราจะต้องเครียดอย่างนั้นน่ะตั้งแต่อยู่ทั้งวันถ่ายละครตั้งแต่8
เออ
โมงเช้าถึง4 ทุ่มอย่างเงี้ยโอ้โหเส้นเลือดในสมองแตกนะ
เออ เออ
แล้วบทเรื่องนี้เยอะมากอะพูดเยอะ
ใช่ตอนที่ถ่ายจำได้ว่าพี่แอนบ่นว่าแบบโอ้แม่เครียดแม่ปวดหัวบ่อยมาก
เออ
ไมเกรนแม่จะขึ้นแล้วอย่างเงี้ย
พอบทใช่ไหม
แม่อยู่ในช่วงวัยทองด้วยไงมันก็ผสมผสานกัน
ใช่
แต่มันก็เครียดจริงเขาอย่าให้แม่เครียดก็เลยสนุกสนานมาก
<laughs> อย่าให้แม่เครียด
สนุกสนาน
สนุกสนานมากแต่เราเองเนี่ยทั้ง3คนในเรื่องคือมันเครียดคนละแบบเลยในตัวละครนะในเรื่องนี่ก็เครียดทำยังไงทำดีเท่าไหร่แล้วก็ตามยังไม่เห็นมีใครเห็นดีเลย
ไม่เข้าใจ ใช่
ถูกไหมถูกไหม
ใช่มันโดน
อันนี้ก็เครียดเครียดหนักมากเลยด้วย แล้วมันเจ็บปวดมากเลยนะบทของอุ้มตรงไหนรู้ไหมที่เราดูแล้วเรารู้สึก
ค่ะ
เขาเอาเรามาเลี้ยงเป็นลูกใช่ไหม
ค่ะ
เราเรียกเขาไม่ครับป่ะ
ไม่ได้เรียก
นั่นไง ท่านผู้ชมมันใจร้ายไหมเนี่ย ชีวิตมันร้ายมากเลยนะชีวิตมันร้ายกาจมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
เอามาเลี้ยง แต่ไม่ได้เรียกแม่ทำไมอ่ะ
ใช่นั่นน่ะสิคะอาจจะเป็น
นั่นนะเด้
แบบเราเจียมตัวแต่เขาได้เรียกน้าพลอยนี่เรียกคุณพลอย
นพลอย
นั่นนะเด้
แสงอย่างนี้ ใช่
นี่บ้าไปแล้วอ่ะ
ไม่หนูไม่ได้บ้า
บ้าจริงมันบ้ามากเลยสำหรับคนที่ต้องอยู่กัน3คนนะคุณดูเดี๋ยวมันสภาพการมันเครียดขนาดไหนไอ้ที่อยู่ด้วยความเกลียดตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ลีน่าเกลียดทุกคน
เกลียดทุกคนเลยค่ะใช่เกลียดทุกคนใน
โอ้
รักอยู่คนเดียว
บ้าน ใครหรอ
พี่อะไรพี่อะไร
พี่พริตพี่พริตค่ะ
นี่
พระเอกพระเอก
รักอยู่คนเดียว
แต่ก็รักพลาดซะอีก
ใช่ค่ะ
น่าดูดิตอนที่ลองมาทำ casting ตอน ซ้อมบทกันอะไรรู้สึกไงลีน่า ผมไม่ถามแอนนะผมถามว่าคนนี้อะไรก็ได้ไม่มีปัญหา
เหมือนเพราะเรามีการ read through กันด้วยค่ะวันแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กังวลมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ช่องเสียงไหนให้มันดูไม่หวานคือหนูเป็นคนที่หน้าหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะแบบ
อืม หนูคิดเองเปล่าคะ
<laughs> ไม่กลัวคนไม่เชื่อกลัวคนไม่เชื่อว่าแบบ
อ๋อเหรอ ถ้าหนูมาเทียบกับคุณอุ้มตอนนี้คุณตายเลยนะ
<laughs>
หนูใส่สีชมพู
คุณอุ้มหวานกว่า
สีชมพ
ฮะ
หนูใส่สีชมพูวันนี้
ู
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่แต่จริงๆเขาเป็นคนตาหวานมากลีน่า
ใช่ใช่ใช่ล้อเล่นค่ะเล่าต่อ
อ๋อค่ะ
เล่าต่อ
คือเหมือนหนูต้องหาช่องเสียงว่าหนูจะใช้ช่องไหนในการแบบกับสำหรับตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องไป design character ว่าแบบจะต้องออกมาให้ออกมาเป็นยังไงไม่นั้นมันจะซ้ำกับเรื่องอื่นๆที่หนูเคยเล่นมา
ละเอียดดีจัง อุ้ยดีจังเลยหนูคิดเองหรือว่าผู้กำกับสั่งหรือใครพูด
ใช่ คิดเองค่ะคิดเองค่ะ
หนูน่ารักมากค่ะเลยมาดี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 
ใช่
หนูเล่นเป็นดาว
ค่ะ
ดาวจริงๆแล้วน่าจะเป็นคนที่มีเหตุผลน่าจะมีความสุขในชีวิตเลยเพราะครอบครัวมันก็ดีอะนะมันก็ไม่ได้ยากจนไม่อะไรแต่กลายเป็นคนที่ต้องมานั่งคิดบ้าบอคอแตก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เลอะแยะเต็มไปหมดเลย ต้องการความรักไหมคะในเรื่อง
มากๆค่ะดาวเป็นใช่
เนี่ยเล่าตรงนี้เล่าตรงนี้ชอบตรงนี้เพราะเวลาที่ความรู้สึกที่มันต้องการความรักมันคืออะไร
คือ คืออย่างตัวดาวอย่างแม่แท้ๆของเขาก็ไม่ได้รักเขาค่ะคือเขารักสมบัติของดาว
นั่นไง
คือเราจะต้องคอยแบบให้เงินเขาตลอดทุกครั้งที่มี conversation กับแม่แท้ๆอะเขาก็จะถามถึงเรื่องเงินตลอดเพราะฉะนั้นโอเคเราไม่ได้รับความอบอุ่นตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เขามารับเงิน
มารับเงิน
แต่เราอะเวลาเจอเขาอยากได้รับความรัก
ใช่ค่ะ
แต่เขาเสี้ยมตลอด
เราไม่เคยได้รับความรักจากเขาเลยค่ะ
ไม่เคย ทุกประโยชน์ที่ดาวพูดมันจะค่อนข้างออกมาแรง
ค่ะ
เลว
อืม
มากๆทีเดียว
<chuckles> อุ๊ย
จริงๆจริงๆผมถึงชมคนเขียนบทไง
ตกใจ <chuckles> ค่ะ
แรงและเลวมากๆทีเดียวแต่ว่าในใจจริงๆดาวเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะอาต๋อยถ้า
ไม่ใช่ไงนี่
คือถ้าสังเกต dialogue บางอันที่เหมือนเขาจะพูดเหมือนประชดประชันแต่ทุกครั้งเวลาหนูเล่นหนูจะแบบข้างในมันอยากร้องไห้ตลอดเวลา
โอ้
มันจะแบบมันเหมือนสวนทางกับคำพูดอะค่ะเราพูดอย่างนี้แบบเราเกลียดเขาแต่ลึกๆเราไม่ได้เกลียดเขาแบบข้างในเราเปราะบางมากๆแบบจะร้องไห้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนต้องเล่นสวนทางกับคำพูดตัวเอง
นี่เล่นระดับรางวัลเลยนะ
อุ๊ย
ใช่
ละครจริงๆเขาไม่ได้พูดเล่นถ้าใครดูละครจะเห็นว่านี่เล่นระดับรางวัลแต่มันจะได้ยากหน่อยเพราะมาอยู่กับคนข้างๆนี้ด้วย
นี่
เพราะอุ้มก็เล่นระดับรางวัลไง
<chuckles> ใช่เก่งมาก
เอาจริงๆไหมอุ้มนี่พูดจริงๆนะเวลาดูละครเห็นถ้าดูแบบเราโตแล้วเราก็ดูละครแบบคนโตเรามีความรู้สึกโอ้โหคนนี้นี่เล่นเก่งเว้ย
อืม
เฮ้ยมันเข้าใจ สิ่งที่แสดงออกมาแต่สิ่งที่อยู่ข้างในเฮ้ย
ค่ะ
มันสามารถแสดงออกมาได้สองครั้งเธอก็เหมือนกัน
อืม
อืมขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงอ่ะเราเป็นในเรื่องเป็น
ค่ะในเรื่องเป็นรับบทเป็นมิรินซึ่งตัวเด็กคนเนี้ยเขาเป็นคนที่แข็งแรงคือเขามีปัญหาชีวิตเขาเยอะมากคือเขามีแค่พ่ออะไรเงี้ยแล้วเขาก็โดนรับมาเลี้ยงแล้วก็เหมือนแบบทางครอบครัวเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกลับไปเท่าไหร่แต่พอมันเป็นอยู่ในครอบครัวใหม่อ่ะเขาก็รู้สึกว่าคือเขาอะอยากจะกลืนไปกับครอบครัวนี้อยากจะให้เป็นครอบครัวแต่ว่าไม่ถูกยอมรับ
แต่ ไม่ถูกยอมรับโดย
โดย
ดาว
ดาวใช่แล้วก็เหมือนแบบคุณพลอยแสงเขาก็มีหน้าที่คือเขาต้องเป็นทั้งผู้บริหารทั่วแบบดูแลบริษัทดูแลลูกสองคนอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแชร์ความรักให้มันเท่ากันถ้าคนใดคนหนึ่ง
แล้วเขาทำได้เท่ากันไหม
เขาพยายาม
พยายามในความรู้สึกเห็นป่ะในความรู้สึกความเป็นลูกในตอนรับบทตรงนี้เรารู้สึกไหมว่าเขารักเราเท่ากับรักคนนู้น
<laughs> ถ้าจริงๆแล้วอ่ะเราจะรู้สึกว่าเขาห่วงใยคนนี้มากกว่า
เนี่ยเจ็บปวดอ่ะ
ใช่ ใช่ แต่คือตัวเราอ่ะเป็นคนที่แข็งแรงมากๆ จริงๆแล้วเหมือนจะแบบ ไม่ได้รับการดูแลแต่เขาเป็นคนที่แข็งแรงจนเขารู้สึกว่าไม่เป็นไรเราอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ว character เนี้ยหนูก็เลยทำให้เขาแบบมี core ที่แข็งแรงมากๆโดยที่เขาสามารถแบบดูแลคุณพลอยได้แล้วก็พยายามจะจัดการปัญหาของคนนี้เพื่อคุณพลอยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อคุณพลอย
ใช่ค่ะ
คำนี้เจ็บปวดมาก
ใช่
แต่ทำได้พยายามอยู่
จะพยายาม
พยายาม แอนครับพอแอนมามีลูกอย่างนี้สองคนและแอนซึ่งเป็นแม่ซึ่งใครดูเรื่องนี้ก็จะยอมรับเลยนะครับว่า
คือ
แอนนี่มันน่ามหัศจรรย์มากนะครับ
คือในตัวของพลอยแสงแอนเข้าใจเพราะ
เนี่ยดูดิ
ว่าหนึ่งคือเราก็หัวอกของความเป็นแม่เรามีในเวอร์ชันตรงนี้
สงสัยชีวิตจริงๆนนนี่คงเกลียดคุณน่าดูเลยนะครับ
ไม่ลูกรักหนู
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
แต่ว่าในบทของพลอยแสงคือ character เขา strong กว่าแอนอีกคือพลอยแสงเขาหวังดีกับ
เออ นี่
ทั้งสองคนนั่นแหละแต่
ใช่ใช่
ในความรู้สึกที่ว่าอุ้มอาจจะมองไปในแง่นั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขารับปากกับอดีตสามีไว้ที่ตายไปว่าเขาจะต้องดูแลดาว ให้ดีที่สุดแล้วเหมือนพี่มีลูกสองคนนะคนหนึ่งมันดื้อดื้อดื้ออย่างเงี้ย
เออ
เด็กที่มันดื้อมากๆอย่างเงี้ย
เออเออ พูดด้วยไม่รู้เรื่องอ่ะ
เราก็ต้องเบี่ยงเบนความสนใจถูกไหมในหัวอกย้อนกลับมาว่าหัวอกของความเป็นแม่ล่ะ
อ๋อ อืม
ทุกคนอาจจะคิดถึงแต่หัวอกของคนเป็นลูกแต่หัวอกของคนเป็นแม่มีทั้งภาระหน้าที่ต่างๆเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงเราหวังดีกับเขาแล้วเราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา แต่ขณะเดียวกันกับคนที่เหมือนคนป่วยอ่ะ
เออ
มันต้องการยามันต้องการการเยียวยาดูแลรักษาใช่ไหม
ใช่
ดังนั้นมันก็อาจจะ เบี่ยงเบนความสนใจแล้วมีวิธีการจัดการยังไงให้มันลงล็อกที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะเรามันก็คิดต่างกันด้วยวัยที่ต่างกันในบทบาทของตัวละคร
อืม มันเป็นละครที่น่าดูจริงๆครับ
ในละครชีวิตที่เป็นครอบครัวแล้วก็มีหลากหลาย
เออ อุ้ มเป็นเด็กไงบ้างครับเป็นเด็กน่ารักไหมจริงๆจริง
จริงๆจริงๆเป็นเด็กน่ารักค่ะ
ๆมีความรับผิดชอบไหม
มีความรับผิดชอบสูงด้วยค่ะ
เหรอ
ใช่แต่
และธรรมชาติเขาเวลาคุณมองตัวจริงครับธรรมชาติเขาเป็นไง
เขาหวานค่ะตาเขามีเสน
เนี่ยเห็นยัง่อ่ะ
ห์ เขาคือสองคนนี้คือแอนต้องบอกเลยนะว่าหลายๆคนอาจจะมองในมุมของพี่ต่อยว่าเฮ้ยโอ้โหได้มาเล่นกับแอนแต่แอนรู้สึกว่าแอนโชคดีที่ได้เล่นกับน้องๆนักแสดงที่มีความสามารถอ่ะ
ดูดิ
พี่อันนี้เรื่องจริงนะคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเพิ่มเติมแล้วเราต้องพัฒนาตัวเองให้มัน
โอ้ดูดิ
เล่นให้มันแบบ ทันสมัยขึ้นเล่นให้มันดูแบบ
รู้ไหมเขาชมคุณไว้ว่าไงอ่ะเขาบอกคุณมีความเป็นไทย
มีความ
ตาโตสวยมีความเป็นธรรมชาติมีความรับผิดชอบนี่คำพูดเขาหมดเลยนะ
มองแล้วหลงอ่ะ
เขาพูดอย่างนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
มองแล้วหลง
เขาพูดจริงๆเขาพูดจริงๆ เขาพูดว่าภูมิใจแทนแม่เขาโอ้โห
จริงๆสุดยอดคือในแต่ละซีนของเขานี่คือเขาจะแชร์ตลอดว่าเหตุผลที่เขาเล่นแบบนี้อันนี้เป็นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
รู้ไหมเขาชมคุณไว้ว่าไงอ่ะเขาบอกคุณมีความเป็นไทย ตาโตสวยมีความเป็นธรรมชาติมีความรับผิดชอบนี่คำพูดเขาหมดเลยนะ
มองแล้วหลงอ่ะ
เขาพูดอย่างนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
มองแล้วหลง
เขาพูดจริงๆเขาพูดจริงๆลีน่ารู้ไหมอยากรู้ไหมว่าเขามองคุณไว้ยังไง
ยากค่ะ
อยากรู้ไหมนี่
ป่วยด้วยค่ะ
ในบท
ไม่ใช่
อ๋อ
ละครลูก
ในตัวละคร มันป่วยแต่ในตัวจริงเขาบอกว่าเกิดมา
มันตัวละคร
ในยุคนี้นะในยุคนี้ยุคเขาไม่ต้องพูดยุคเขารับผิดชอบทุกคนเขาบอกเป็นคนที่มีความตั้งใจมาก
ค่ะ
สุดยอดคือในแต่ละซีนของเขานี่คือเขาจะแชร์ตลอดว่าเหตุผลที่เขาเล่นแบบนี้อันนี้เป็นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ความตั้งใจมากเป็นคำธรรมดามากสำหรับผมแต่คำต่อจากที่เขาว่าตั้งใจมากเนี่ย
ค่ะ
รู้ไหมเขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าภูมิใจแทนแม่เขา
อื
โอ้โห
จะร้องไห้
ผมนี่อยากจะบ้าตายแอนซีเรียมพูดจริงๆนะครับ
จริงๆ
พูดคำว่าภูมิใจแทนแม่เขาอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องจะร้องเลยเห็นไหมไม่ไหวอ่ะ
จริงๆ
เขาพูดจริงๆไม่ผมจะเอามาจากไหนฮะ แล้วเขาพูดว่าบทเขาเยอะมาก ทั้งรับอารมณ์และส่งอารมณ์ เป๊ะเลย
เป๊ะ
นี่เขาพูด
ใช่โอเป๊ะ
แล้วเขาบอกว่า เด็กอะไรก็ไม่รู้มันเตรียมตัวมาดีมาก
<laughs>
เห็นค่าหรือยังล่ะลูกเขาเห็นนะลูก
เด็ก ใช่มันเป็นการรับส่งของตัวละครที่เราเล่นแล้วเราก็สนุกอะค่ะ
เขาเห็น เนี่ย เขาบอกเล่นแชร์กันได้ดีมากนี่คำพูดเขา
แชร์กันได้ดีแล้วก็คือแอนมองว่าเป็นช่วงเวลาทำงานที่เราทำงานกันไม่เยินเยอะด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นช่วงเวลาคุณภาพแล้วมีพักกินข้าวไปคือทุกอย่างมันลงตัวแบบลงตัวมากอะสำหรับสนุกด้วยอะค่ะ
นี่ ดูเป็นลูกครึ่ง
ใช่ค่ะ
อะไรกับอะไร
ไทยแคนาดา
ใครแคนาดา
ไทยแคนาดา
อยากฟังไหมว่าเขาพูดถึงลูกครึ่งคนนี้ว่าไง อยากฟังไหม
<laughs> อยากค่ะ
อยากนะหนูอยากเองนะเขาบอกว่าหนูเป็นลูกครึ่งเขาก็ลูกครึ่งนะ
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าหนูเป็นลูกครึ่งที่ผสมผสานกันอย่างดี ฝรั่งให้ระเบียบวินัยเข้ามาเขารับมาทั้งหมด
อืม
ส่วนแม่ไทยของเขาช่างอ่อนน้อมและพูดได้ไพเราะ
อืม
นั่นคือข้อดีในชีวิตที่เขาเลือกรับส่วนดีของแต่ละคนมาโอ้โหนี่บ้าไปแล้ว
อืม
นี่
อ่ะ
สุดพี่แอนนี่เขียนแบบว่ากวีหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาพูด
เขาพู
เนี่ย
เขา
จริงเหรอ
คือ
ด
หนูก็มองในความที่ว่าหนูก็เป็น แต่หนูมองว่าลีน่าเนี่ยเขาหยิบประโยชน์ของความเป็น culture ของฝรั่งมาแล้วก็ culture ของความเป็นไทยมาผสมผสานมาในเป็นตัวเขาได้ลงตัวได้ลงตัว
นี่พูดหมดอะ
บางคนก็จะมีความเป็นฝรั่งจ๋าจนขาดความน่ารักในความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และไอ้10 กว่าเรื่องที่หนูเล่นมาเราก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงบ้างอะนะแต่อันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนี่คนนี้พูดผมไม่ได้พูด ท่านผู้ชมเวลาดูอาจจะรู้สึกว่าผมให้เกียรติกับแอนซีเรียมมากผมให้เกียรติจริงๆครับไม่ต้องห่วงครับผมให้เกียรติผู้หญิงคนนี้เพราะผู้หญิงคนนี้ผ่านหลายยุคหลายสมัยมาแล้ว
อะไรวะ
และเป็นคนเก่งฮะ
อันนี้ชมใช่ไหมคะต่อยชมหนูใช่ไหม
ชมฮะผมชมฮะแล้วก็
ชม
เคี่ยวจริงๆฮะสำหรับผมใครที่อยู่ในวงการต้องรู้ว่าแอนซีเรียมเคี่ยวฮะ
เที่ยวคือ
แต่คำนี้ฮะ เขาบอกว่าคุณ จะเป็นนักแสดงที่มีอนาคต และน้องเป็นเด็กก้าวกระโดดจริงๆ
ใช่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  คือเราพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าเราเห็นพัฒนาการของน้องตั้งแต่ day one ในวันแรกที่เราทำงานด้วยกันจนถึงแบบ ละครผ่านไปจนได้ on air แล้วก็มาเห็นเขาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีความรู้สึกว่าโอ้ สุดยอด
ผมถึงบอกคนดูว่าทำไมละครเรื่องนี้ต้องดูและน่าดูครับการเล่นอุ้มการเล่นคนที่มีความเข้มแข็งที่อุ้มพูดเมื่อมาสักครู่นี้
ค่ะ
แต่มันไม่โวยวาย ยากไหมเล่นอย่างนี้
ยากมากจริงๆเป็น character ที่หนูเป็นห่วงมากเหมือนกันเพราะว่า
ใช่
ตัวจริงหนูอะไม่ได้เป็นคนที่แบบ strong ขนาดเขา
ผมไม่ได้ว่าชื่นชมอะไรแต่ว่าก็ชื่นชมเขานะเกาหลีคุณดูคนเกาหลีเล่นที่เล่นบทนี้เล่นบทแบบชนิดที่ต้องเข้มแข็งมากๆแต่ไม่โวยวายคุณว่ามันยากกันทันไหนอะ
ใช่มันมีแบบ
ที่นางเอกจะต้องนั่งนิ่งๆแล้วก็
คือ
พูดสักคำหนึ่งสองคำเนี่ยหรือต้องนิดๆหน่อยๆโอ้โหตอนเล่นพวกนั้นอะใช่ไหม
อ่อนนอกอ่อนนอกแข็งในใช่ไหม
ใช่ใช่
คือในภาพลักษณ์ที่เขาดูละมุนทุกอย่างแต่แบบข้างในคือเขาต้องแบบอดทนเข้มแข็ง
ใช่ ดราม่าพวกนี้ เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเพราะว่ามันพอเป็นตัวละครที่มันไม่ได้ใช้แบบอารมณ์
เหนื่อยมาก
aggressive อะไรมากอะในขณะที่คนนี้เขาแบบพุ่งมาใส่เราเลยอะ
ใช่
เราก็เหมือนแบบต้องแข็งแกร่งที่เหมือนกำแพงที่แบบได้สิฉันพร้อมรับเธออย่างเงี้ยแต่ฉันจะคือจะ
ใช่ ลีน่าเขาบอกเลย ว่าเขาอยากเป็นคุณสองคนมากนะ เขาบอกคุณสองคนมาไม่ต้องทำอะไรเลยเฮกันอย่างเดียวมีแต่ความสุขเขามานี่เขาต้องเครียดอย่างเดียวเลยมีสมาธิสูงมากต้องตั้งใจอย่างสูงมากเพราะว่าพี่แองเวลาอยู่นอกกองสนุกสนานเนี่ย สนุกกับทุกคนหมดเลยเป็นหัวหน้าแก๊งไอ้นี่ก็หัวเราะกับเขาด้วยเฮฮากันในขณะที่เดี๋ยวเขาจะต้องเข้าบทที่โอ้โหทานโทษนะครับยอดจะโหดร้ายเลย
ใช่ค่ะ
ยอดจะหนักเลยแล้วจะไปอยู่กับไอ้สองคนนี้ไม่ได้แน่นอน
ใช่
ต้องหลบหนีแล้วต้องมีสมาธิใช่ไม่ใช่
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห
คือหนูเป็นคนที่แบบแยกยากนิดนึงค่ะต้องแบบอยู่ในสมาธิมากๆแต่หนูก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดตามหนูหนูก็จะ
อ๋อ ใช่ใช่
หามุมของตัวเองเพื่อแบบ
หนีเลย
ไปทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรรู้ไหมสองคนนี้จิ๊กจิ๊กจิ๊กแต่พอ5 4 3 2เฮ้ยมันเข้าบทได้เลยว่ะเฮ้ยทำไมมันนิสัยอย่างนี้
ไม่ใช่
ทำไมมันนิสัยแบบนี้จริงไม่จริง
เป็นสไตล์การทำงานแต่ละคนคือหนูอ่ะเป็นคนที่ตัดได้เลยแต่ถ้าหนูแบบ
ใช่ค่ะ
keep แบบอารมณ์ที่แบบถ้ามันจะต้องตึงตลอดเวลาหนูจะเล่นลำบากมันจะไม่ค่อย flow สำหรับตัวเอง
อืม
นั่นไง
แล้วแต่
ก็ทำเขาเจ๊งเลย
สไตล์การทำงาน
และลีน่านี่
ไม่
ไม่มันไม่ได้ทำเขาเจ๊งพี่เป็นการฝึกน้อง
เขาดราม่า เหรอ อ๋อเป็นการฝึก
ที่ต่อไปน้องมีวิ
จริงค่ะจริง
อ๋อเหรอ
อาวุธมามี
จริง
เมีย
เต็มเลยดึงมาได้หมดจากทุกส่วน
นึกถึงใครรู้ป่ะ
ถึงใคร
นวรัตน์ยุตนันท์
ว้าย
แบบเดียวกันเลยสมัยก่อน จิ๊ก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  พอ5 4 3 2คนละคนเลย
ใช่
อีกคนหนึ่งดวงตาตุงขมณี
อืม
โทรศัพท์ยังพูดอยู่เลยเฮ้ย พูดดิพอเขา5 2นี่ยังไม่วางดีเลยนะ5 4 3ฉันบอกแกกี่คนแล้ว นั่นละแบบนั้นล่ะ สนุกไหมครับเล่นละครเรื่องนี้
สนุกค่ะสนุกเพราะว่าหนึ่งคืออันว่าบทอันไม่เคยได้รับแบบนี้
อืมใช่ไง
บทอันไม่เคยได้รับแบบนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทีวีซีนมากเลยขอบคุณพี่ปิ่นที่แบบว่าได้ให้โอกาสได้มาเล่นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สนุกไหมครับ
สนุกมากๆค่ะด้วยพอมาเจอเพื่อนร่วมงานที่มันแบบทำงานด้วยเราแบบสนุกอะเราเห็นถึงความตั้งใจแล้วพอที่เราสนิทกันนอกกองอะไรเงี้ยแล้วมันเลยเข้าฉากแล้วมันมันมากค่ะคุณอา
อืม มันมาก ครับผม
รู้สึกแบบดีใจแล้วก็แบบเป็นเกียรติมากๆจริงๆที่
โอ้
ได้เล่นละครเรื่องนี้ได้แบบรับบทตัวนี้เราได้เจอเพื่อนร่วมงานที่แบบน่ารัก
สนุกไหมครับ
โอ้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ทั้งเครียดแล้วก็สนุกที่สุดเลยค่ะอาต๋อยสำหรับหนู
ครับ ผมถามคุณจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
อุ้มเก่งไหมครับ
เก่งมากค่ะอาต๋อยใช่
เหรอ นะ
ทุกครั้งที่เข้าซีนกับพี่อุ้ม
ไม่น่าเชื่อนะเขาดูเฉยๆเขาดูไม่นั่นนะแต่เวลาพอเขาเข้าซี
แต่เวลาเขาใช่ค่ะ
ไอ้นี่ตัวร้ายเลยนะครับไอ้นี่แสบนะครับระวังให้ดีครับ
คืออย่างตัวมิ
อ๋อ
ทำไมอะต่อยรู้อะ
รินอะยาก
รู้สิครับไอ้นี่ตัวแสบครับ
รู้ได้ไงหนูเข้าใจว่าเขาน่ารักตลอดเลย
โอ้ โห มันเก่งเกินมนุษย์ครับเก่งไหม
เก่งมากค่ะเก่งมาก
เก่งมาก งั้นถามมุมมา ในฐานะที่เธอได้รับเครดิตอันนี้ไปแล้วเขาใช้ได้ไหม
อุ้ยเขาเก่งมากค่ะ
เหรอ
คือหนูอ่ะไม่เคยร่วมงานที่ถ่ายละครด้วยกันกับลีน่ามาก่อนเลย
อืม
แต่ว่าเรารู้จักกันมานาน
เออ
นานแล้ว
แล้ว
เออ
ค่ะ
เวลาทำงานหนูไม่ได้คาดหวังว่าเพื่อนร่วมงานเราจะต้องเก่งหรืออะไรยังไง
เออ
แต่พอเจอเพื่อนร่วมงานที่เขาแบบ
อืม
ตั้งใจมากๆแล้วเราก็เห็นว่าในฉากอ่ะเขาส่งให้เราแบบ100%อ่ะ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกแบบ fulfill ตัวเองมากๆว่าแบบเอ้ยเราสบายใจแล้วในการทำงาน6-7 เดือนที่จะเจอแบบกับเพื่อนคนนี้
มีไม่กี่คนหรอกที่ทำให้คุณต้องกลับบ้านไปแล้วมีไม่กี่คนจริงนะที่ว่าเมื่ออุ้มเขากลับไปบ้านไปแล้วก็ต้องหยิบบทดูจีว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ยังไงกันแน่วะ ไม่ได้พูดเล่นนะ
เหรอคะ
มีไม่กี่คนจริงไม่จริง
เฮ้ยหนูทำทุกเรื่อง แต่ว่าพอเรารู้ว่า
อย่ามาคุยอย่ามาคุยอุ้มอย่าหาอย่า
แต่ว่าเราหมายถึงว่าเราเห็นว่าเขาตั้งใจมากๆแล้วอะเราก็ทำเพื่อให้
ก็นั่นไง ปกติเดินกลับบ้านนะมันเดินบ่นอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้
ส่ง
อ่านหน้ากองก็ได้
มัน พอมันรู้ว่าเจอแต่คุยพวกนี้มันจะกลับว่า
หนูอ่านก่อนตลอด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเว้ยเฮ้ยดูก่อนเฮ้ยคุณสองคนรวมความเคี่ยวความเก่งแล้วเท่าเขาไหม
อ
เฮ้ยื
ม
อุ้ยเก่งกว่า
ว่าอย่ายุ่งคุณอย่ายุ่งเป็นไง
พี่แอนนี่ก็คือสุดยอดเลยค่ะสุดยอดมากๆมากๆค่ะ
เขาสมเป็นแม่เลี้ยงไหม
อยากให้แบบว่าเรียนเชิญมาเป็นแม่เลี้ยงในชีวิตจริงด้วย
ไม่ให้เล่ามา นี่เขาอยู่ในกองด้วยกันไอ้นี่ตลกสนุกสนานอะไรก็ตามแต่เสร็จแล้วชอบไปคุยกับเขาพอไปคุยกับเขาแล้วพูดกับเขาว่าไงรู้ไหมพูดกับแอนซิเลียมว่าไงรู้ไหม ทำไมแม่หนูไม่เข้าใจอย่างนี้บ้างเอ
โอ้ยแม่ก็อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ย พูดและดีนะนี่ตอบดีมากเลยนี่ตอบดีมากเลยตอบว่า เวลาที่แอนเรียกตัวเองกับเขาว่าแม่ป่ะ
แม่ค่ะอยู่อีกกอง
เวลาที่แม่พูดแม่พูดอะไรก็ได้ลูก เพราะแม่ไม่ใช่แม่จริงๆ แต่ถ้าแม่จริงๆอะลูก เขาต้องคิดอีกแบบและรอบคอบกว่านี้ โอ้โห
คือความหมายของหนูก็คือว่าเหมือนกับว่าคือเหมือนแบบคือแอนก็อยู่ในสถานะของความเป็นแม่เขาเวลาที่แอนแบบว่าเราเวลาเคลียร์ใจกันหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถให้ข้อมูลน้องได้ให้วิธีคิดให้ได้แต่ว่าหัวอกของคนที่เป็นแม่จริงๆอ่ะบางทีเขาจะพะวงกังวลไปหมดว่าอยากให้ลูกอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกัน
ดูดิ ใช่ พูดได้ มัน กล้าพูดกับคนดูเลยนะว่าใครที่ไม่กินเผ็ดอย่าดูละครเรื่องนี้นะครับเพราะมันแสบหมดเลยนะฮะมันแสบวันนี้3ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยยังไม่ได้พูดถึงพระเอกของผมเวลามันน้อยไปนิดนึงครับแต่ยังไงวันนี้เขาก็ ไม่รู้เขาก็ไม่ค่อยจะกล้ามาเท่าไหร่นะคุณกองทัพพีกันนะครับเขาไม่ค่อยกล้ามาเท่าไหร่นะครับเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเวลาของพวกคุณจริงๆและมันเป็นของคุณ3คนจริงๆและนี่คือละครที่ท่านต้องตัดสินใจเองครับท่านต้องตัดสินใจเองท่านควรจะดูไหมเขาทำงานในขนาดนี้แล้วเขาเป็นอย่างนี้และนี่คือทั้งหมด ที่ผมภูมิใจมากจากแม่เลี้ยงครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณแอนซีเรียม คุณอุ้มอิสยาและคุณลีน่าและลีนา ผมขอคำสุดท้ายจากแอนทำไมคนดูต้องดูเรื่องนี้ครับ
โอ้โห คือ จริงๆสำหรับแอนในฐานะของนักแสดงที่ได้แสดงนะคะแอนรู้สึกว่าแอนอ่านบทเองเนี่ยแอนยังรู้สึกว่าสนุกกับเนื้อเรื่องแล้วก็มันเป็นอะไรที่ มันมีเกิดขึ้นจริงๆในสังคมยุคปัจจุบันด้วยแล้วก็ในแต่ละตัวละครก็จะให้อะไรกับคนดูได้แตกต่างกันในแง่มุมในแต่ละปมของตัวละครนะคะ
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณคุณแอนขอบคุณคุณอุ้มขอบคุณคุณลีน่า และจะขอบคุณท่านผู้ชมมากๆถ้าท่านผู้ชมติดตามละครเรื่องนี้ปิ่นเขาตั้งใจทำปิ่นจะทำอะไรลึกซึ้งเสมอพยายามตลอดเวลาและนี่คือ แม่เลี้ยงครับ